ลงทุนไปเช่าชุดมาเลยนะไม่มีใครรู้จักผมหรอก
เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย แกจำกฎไม่ได้เหรอ
ผมว่าพี่ท็อปเลยนะ เบอร์230
ผู้เล่น120ผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง
A E I O U A E I O U หน้ากากเพียบเลย เอาไปขายดีกว่า
เอ้ย นิ้วเจ็บก็เล่นรูบิกไม่ค่อยได้ แล้วครูสเตฟานีสั่งอะไรอ่ะ ให้ใส่หน้ากาก นี่คือรูบิกเลโก้นะวัยรุ่นเคยเห็นกันไหม
ลงทุนไปเช่าชุดมาเลยนะไม่มีใครรู้จักผมหรอกว่าผมคือผู้คุมหน้ากากวงกลม <laughs> ไม่มีใครจำผมได้หรอก นั่นมันจะอ้วนนี่นะจะแกล้งมันสักหน่อยให้มันฉี่แตก
โอ้
แต่เอ๋
แต่เอ๋
โอ้ยมันไม่กลัวผู้คุมหน้ากากวงกลมเลย
เอ้าชายไปเช่าชุดผู้คุมมาใส่เหรอ
ผมรู้ได้ไงผมเป็นใคร
ชอชายสี่แต่ไม่ได้ขายบะหมี่
ถ้ารู้เยอะแบบนี้ผมไม่เล่นด้วยหรอกโอ้ติดรู้เยอะโอ้แก้ไม่รู้หน่อยก็ไม่ได้ ไปละ
วันนี้ให้เด็กๆนักเรียนนะคะ ใส่ชุดสบายๆกันมา แล้วก็ให้ใส่หน้ากากมาด้วย ดูสิว่าจะมีใครทำตามบ้าง ไม่ใช่หน้ากากธรรมดานะ แต่เป็นหน้ากากผู้คุมสควิดเกม
สวัสดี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 สวัสดีวันปีใหม่
โอ้ใช่ เช่าชุดจัดเต็มมาเลยอ่ะ
จบกัน ผมแทบอยากจะเดินกลับบ้านแล้วนะบอกตรง
โอ้ใจเย็นๆ
เอาแล้วครูรู้ได้ไงเป็นผมอ่ะ
ก็เสียงคุณน่ะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
อะไรนะขนาดผมออกไปนานแล้วยังชัดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ก็ยังรักและคิดถึงทุกคนเสมอนะจุ๊บจุ๊บ ก็ลุงอยากจะฝากไว้หนึ่งบทเพลงนะเพราะลุงชอบร้องเพลงนะ ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้นะดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากหรอกบุยบุยไปละ ไปแล้วนะจ๊ะหน้ากากวงกลมรักทุกคน
เด็กชายกายนี่ได้คะแนนเต็มเลยนะเนี่ย
ฮ่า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  ฉันมาดักรอดักกี้ตรงนี้ มันไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
เจ้ารี่นะเจ้ารี่นัดเจอกันอยู่หน้าโรงเรียนให้เรารออยู่คนเดียวยังไม่มาสักทีเนี่ย เว้ยนั่นใครอะใส่หน้ากากสี่เหลี่ยมซะด้วย
มันมาแล้วตำแหน่งมันด้อยกว่าเราเพราะว่ามันใส่สามเหลี่ยม
เฮ้ยแกเป็นใครอะ
เฮ้ยแกจำกฎไม่ได้เหรอหน้ากากสามเหลี่ยมกับวงกลมห้ามพูดกับฉัน
ลืม แกว่าไงนะเมื่อกี้
เฮ้ยแกยังพูดอีกเหรอ
แต่แกเห็นเจ้ารี่ไหม
โอ๊ยเด็กคนนี้พูดไม่รู้เรื่องฉันบอกว่าแกห้ามพูดกับฉัน
ทำไมอ่ะ
ก็ตำแหน่งแกมันต่ำต้อยกว่าฉันไง ฉันผู้คุมสี่เหลี่ยมอะตำแหน่งสูงกว่าแกมาพูดด้วยไม่ได้เข้าใจเปล่า อ้าวทำไมไม่พูด
เอาก็แกบอกว่าไม่ต้องตอบแกไม่ต้องพูดกับแกไง
เออลืม เข้าใจไหมเอ้าหายไปไหน
อยู่นี่
เอ้าแกนี่พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยบอกว่าอย่าพูดอย่าพูด
สรุปแกจะให้ฉันพูดหรือไม่พูด
ฉันละเบื่อหน้าแกจริงๆนางเป็ด
เฮ้ยแกรู้จักฉันด้วยวะแต่ฉันไม่รู้จักแกนะ
ดูสิใครจะใส่หน้ากากมาบ้าง
หยุด แกเป็นใครเดินหนีฉันทำไมแกต้องการอะไร
ฉันคือผู้คุมสี่เหลี่ยม
เด็กพวกนี้แต่งตัวมาดี
ห้ามพูดกับฉันเพราะฉันตำแหน่งสูงกว่าคือผู้คุมสี่เหลี่ยม
ฉันตำแหน่งสูงกว่าเพราะฉันเป็นครูไปนั่งที่
ค่ะ
<laughs> ชี้ผิดคนแล้วเพราะข้าคือผู้คุมสามเหลี่ยมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไปนั่งที่ไม่งั้นติดศูนย์
ค่ะ
<coughs> ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีวันนี้ Squid Game ซีซั่น2สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม เป็นหน้ากากนะไม่ใช่ก้อนวงกลมธรรมดา วาดหมายเลขอะไรเด็กหญิงเทนนิส
222ค่ะ
แล้วเป็นเกมอะไรคะ
หมากเก็บค่ะ จุลิแกมาตั้งแต่ตอนไหนอะ
สาบานว่าแกไม่รู้ฉันใส่หน้ากากสี่เหลี่ยมนี่ไง
แล้วเจ้าลี่วาดเบอร์อะไร
120ค่ะ
แล้วคือเกมอะไรคะ
ตักจีค่ะ แล้วแกเป็นใครเนี่ยมานั่งแทนที่ชายกายได้ไง
ไปเลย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 
แล้วหน้ากากสี่เหลี่ยมวาดรูปอะไร อ๋อลืมไปวงกลมขอโทษที
ผมว่า ผู้คุมนะ
แล้วคุมเกมอะไร
หินลอยฟ้านะครับ
โอเค หินมันลอยฟ้าได้ด้วยเหรอมันหนักอะเนี่ย
โอ้ถามอะไรเงี้ยครับเนี่ย
ไม่ถาม เด็กชายตินนิ้วเป็นอะไรครับ
นิ้วเจ็บจากการเล่นกีฬานะครับ
ครับแล้ววาดรูปอะไรครับ
วาดผู้เล่น230ครับ
โอ้เล่นเกมอะไรอะครับ
A E I O U ครับ
โอ้ ฮ่ารู้แล้วเกมนี้เล่นยังไง A E I O U A E I O U A E I O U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 
โอ้ยหยุดค่ะ
แล้วพวกหนูจะได้เข้าไปทำงานเมื่อไหร่คะ นี่แกยังไม่รู้จักฉันสินะเจ้าสี่เหลี่ยม ฉันคือหน้ากากบอสนะ
ฉันไม่สนใจหรอกว่าแกเป็นใคร เพราะสุดท้ายเปิดหน้ากากมาแกก็คือเจ้าโลอยู่วันยังค่ำ
เอ้า นี่แกรู้เหรอ
แล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เยปุกกี้ขี้เหม็นไง
ไปเข้าที่ A E I O U A E I O U
ทำไมเจ้าชายยังไม่มาโรงเรียนสักทีอะเริ่มเป็นห่วงอะ แกเห็นเจ้าชายบ้างไหม อ้าวมาตอนไหน
อ้าวผมก็เป็นคนใส่หน้ากากไง
แกคายเจ้าชายออกมาเลยนะ แกกินมันเข้าไปเหรอ
โอ้ยจะบ้าเหรอ
แยมโลวาดผู้เล่นหมายเลขอะไรบอกด้วย
ผู้เล่นหมายเลข044ค่ะ
แล้วเล่นเกมอะไร
เกมลูกข่างค่ะ
ปุกกี้วาดอะไร
หนูว่าฟอนต์แมนแล้วก็บรรดาผู้คุมทั้งหลายค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ฉันใส่หน้ากากฟอนต์แมนไม่ใช่บอส ฉันพูดผิด
ใช้ความรู้คนอื่น
อย่ายุ่ง
ผมจะบอกให้นะ ฟอนต์แมนกลับมาเป็นผู้เล่น
อย่า spoil เฮ้ยเจ้าเนี่ยติดพูดเยอะ
เด็กชายกายดูยังอ่ะปลาหมึกเกม
สควิดเกมครับ
เออ นั่นแหละ แล้ววันก่อนไปกินปลาหมึกย่างกับใครอ่ะ ผมยาว
แกไปกินปลาหมึกกับใครมา
โอ้ย ครูสเตฟานี่ผมแพ้อาหารทะเลนะ ไม่กินปลาหมึก
ตลกตลกอะไร เวลาครูสเตฟานี่อ่ะเขาจะแกล้งใครนะเขาจะพูดไปเรื่อยเว้ย เจ้าโร แกนินทาครูเขาเหรอ นิสัยแบบเนี้ยฉันไม่ชอบเลยนะ ฉันบอกให้แกทำงานทำงาน ทำไมแกชอบนินทาฮะ
ฉันก็ทำลานอยู่นี่ไง
ๆ โรงเรียนนี้นะ ถ้าไม่เจ๋งจริงนะอยู่ไม่ได้ เพราะแถวเนี้ยมันเถื่อน
นี่ วาดพี่คนนี้เลย ตัวเด่นเลยนะเนี่ย
ผมว่าพี่ท็อปเลยนะ เบอร์230
ฟอนต์แมน ภาคเนี้ยเป็นตัวหลักของเรื่องเลย
กล่องใส่สบู่ตัวเนี้ยตัวหลักเลย
โอ้ย มั่วไปเรื่อยกล่องใส่สบู่อะไร
ผู้เล่น 120 ผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว
ผู้เล่นหมายเลข 222 จะเข้าเล่นเกมหมากเก็บหรือเปล่าไม่รู้ เพราะคลิปนี้จะไม่มีการ spoil หนังเกิดขึ้น
เจ้าอ้วนพูดไปแล้วเมื่อกี้
เจ้าอ้วนพูดทำไมอ่ะ
หน้ากากเพียบเลย เอาไปขายดีกว่า
นั่นแน่ ของพวกหนู
ไปหาซื้อมาสักอันดีกว่าเนาะเราจะได้ตามกระแสหน่อย มีใครจะระบายสีแล้วบ้าง
หนูค่ะ แต่ว่ายังไม่อยากได้
แล้วพูดทำไมอ่ะ
หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูขอสีค่ะ ผู้คุมก็ต้องการ
สีได้ไหมเจ้าคุง
ก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจคนนี้ในเรื่องนี่เขาตึงจัดเลยนะ จะบอกให้ นี่ไม่ได้ spoil จ้า
ตัวผมก็ตึงตึงจัดเลยนะ
ตัวของกี้นี่ตัวแสบบอกให้บอกเลย
ของชายก็เหมือนซีซั่นที่แล้วอ่ะผู้คุมไม่มีอะไรมาก
ใครจะแข่งตักจีกับฉันมาได้เลย ส่วนนางเป็ดเล่นเกมตักแก่
เฮ้ย ตักแก่อะไรล่ะ ฉันเล่นเกมหมากเก็บจ้ะ
แล้วถ้าหมากหลังอ่ะ
ก็เอาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ปาใส่แกไง
ซีซั่น2ใครดูแล้วบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เวลาดูก็ใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะ
วิจารณญาณค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะคะ
เอาครูดูไปแล้วก็ปั่นจักรยานไปมันจะเป็นอะไรแล้ว
ไม่ได้นะครับ มันเป็นอันตรายนอกบ้าน
นี่คือเกมลูกข่าง มองให้เป็นลูกข่างก็แล้วกันนะจ๊ะ
ผมคือตัวตึงด่าน A E I O U
ข้าคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ผมคือลูกน้อง แต่ผมก็ยังเหนือกว่าเจ้าวงกลมและสามเหลี่ยม
ตักจีมีแค่สองสี สีน้ำเงินแล้วก็สีแดง
แต่หมากเก็บของฉันมีหลายสีเลย เออ แต่หมากเก็บบ้านเราเป็นโซ่พลาสติกไม่ใช่เหรอลี่
โอ้ยบ้านเขากับบ้านเรามันไม่เหมือนกันหรอก ขนาดเป็ดบ้านเขานะยังออกไข่คนละสีเลย
จริงจริงเป็ดบ้านเขานะ ออกไข่เป็นสีชมพู
จริงเหรอ <laughs> ใครเชื่อก็บ้าแล้ว
เป็ดบ้านเขาออกไข่สีเหลือง
นั่นมันอุจจี้มันหรือเปล่าสีเหลืองอ่ะ
อย่าล้อเลียนเพื่อน อย่าล้อเลียนเพื่อน เป็ดบ้านเขาออกไข่สีรุ้ง ยำโลแล้วชีวิตจริงอ่ะเล่นลูกข่างเป็นไหมเนี่ย
ระดับหนู ไม่เป็นหรอคะ
เด็กหญิงเทนนิสอ่ะเล่นเป็นหรือเปล่ามาเกมมาแข่งกับครูเปล่า เจ้าลี่แข่งตักกี้กับครูไหม
ตักจี้ค่ะพูดอย่างพูดผิดเลยค่ะ
ผู้คุมเจอกันได้นะ
ก็เจอกันแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวก็ต้องเดินมาหาเรา
ปุกกี้
นั่นไง
ไม่คุยด้วยละพูดเยอะ เด็กชายตินเกม A E I O U แข่งกับครูไหม
ไม่แข่งนะครับ
โอ๊ยไม่มีใครเล่นกับครูเลยนะโอ๊ยเซ็งจริงๆเลย
ถ้าฉันได้เข้าไปในสควิดเกมอะนะฉันจะไปคว้าเงินรางวัลมาให้หมดเลย
โอ้โหคนอย่างหล่อนนะนะยุยไปตั้งแต่เกมแรกแล้วตุยก่อนใครเลย ปุกกี้อีกตัวหนึ่ง
เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับฉันนะ
ยุกยิกยุกยิกอยู่นั่นแหละ คงต้องเป็นฉันสินะเจ้ารี่ที่ชนะเกมนั้น
ไม่เป็นฉัน เพราะว่าผู้คุมอ่ะก็ไม่จัดการฉันหรอก
จัดการ
แกว่าไงนะ ฉันเห็นแกเสร็จนานแล้วแต่ฉันให้แกไปส่งก่อน เดี๋ยวฉันออกไปส่งตามนางเป็ดก่อนนะจ๊ะผู้คุม
ไปเลยไปเลย
แกปาตักจี้แข่งกับฉันไหมใครชนะได้ไข่เป็ด
ฉันจะไม่เล่นกับแกเพราะแกพูดแบบนี้แหละ
โจกี้แกแข่งกับฉันไหมใครชนะได้ไข่ไก่
โอ้ยแกอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันเดี๋ยวไม่เสร็จ
คุ้มแข่งกันไหมใครชนะได้ไข่นกกระทา
โอ้ยเป็นเรื่องนู้น
ตรงนู้นก็ให้มาเล่นตรงนี้ เฮ้ยใครชนะได้ไข่นกกระจอกเทศ
โอ้โห แกกล้าเข้าไปแย่งมันมาแล้วโอ้โหมันวิ่งเร็วนะนกกระจอกเทศน่ะ
แล้วแกคิดว่าฉันวิ่งแข่งกับมันไม่ได้เหรอ
โอ้โหแกเก่งเหลือเกินวันนี้บอกตรง
เจ้าอ้วน
เออคุณเก่งคุณชนะผม
โอ้แบบนี้ไม่หนุกเลย
มาทำอะไรไปนู่น
ค่ะ
เสร็จแล้ว
แกเจอกับฉันได้นะ
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
เสร็จแล้ว
อุ้ยแกตังเกลา
เสร็จแล้วผู้คุมก็ต้องวาดผู้คุมสินะ
ใช่มันก่อนไปกินเตี๋ยวเรือกับใครอะ
แกไปกินเตี๋ยวเรือกับใคร
โอ้ไม่ใช่ปุกกี้วันก่อนนะผมไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น่ะ
เอ้าแล้วมันไปกับใครอะ
แล้วฉันจะรู้เหรอ
วาดกันได้ดีทุกๆคน ส่งกันครบแล้วไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงจ้า ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวตจ้า
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็มาแข่งเกมกับฉันได้เพราะฉันถนัดเกมหมากกึก
เฮ่
หมากกุ๊ก
เฮ่
หมากกับ
เฮ่
หมากเก็บ
เฮ่
ถูกแล้ว
มันเล่นไปแล้วฉันก็เล่นบ้างผู้เล่น120เขาถนัดเกมตักแก่เฮ่ตักโก้เฮ่ตักกี้เฮ่ตักจีเฮ่ถูกแล้ว
มันเล่นแบบนี้ฉันก็ต้องเล่นแล้ววันนี้ฉันวาดตัวละครที่ชื่อว่าฟอนแมว ฟอนหมา ฟอนหมู ฟอนแมน ถูกแล้ว พวกมันเล่นกันไปแล้ว แล้วฉันจะไม่เล่นได้ยังไงล่ะ <laughs> เพราะฉันถนัดเกมลูกกบ ลูกเขียด ลูกคางคก ลูกคาง ถูกแล้ว
ไม่อยากเล่นแบบพวกนั้นเลยอ่ะ ถ้าผมเล่นแบบพวกนั้นพวกคุณจะว่าอะไรไหมครับ
A E I O U ทำไมไม่หยุดอ่ะ เกมที่พวกคุณเห็นก็คือหินลอยน้ำ หินลอยทราย หินลอยโฟม หินลอยน้ำ ถูกแล้วพาม
เฮ้ย หินลอยน้ำไม่ใช่น้ำนี่มันหินลอยฟ้า
อ้าวผู้คุมลืมบทด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางกันด้วยครับ